ในคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงหลักการแล้วก็การเลือกกองทุนสำหรับการสอบไปแล้วใช่ไหมครับในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมารู้จักเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวของกองทุน Axi Select เพื่อให้ทุกคนนะครับสามารถเข้าถึงกองทุนที่มีมูลค่าสูงถึง 1 ล้านดอลลาร์ก็มีโอกาสได้รับ Profit Sharing นะครับสูงถึง 90% กันเลยทีเดียว สวัสดีครับทุกคนพบผมฟิวเองนะครับจากช่อง Sharingtrades School ครับและในวันนี้นะครับเรากลับมากับตัวของกองทุน Axi Select ครับกองทุนที่ไม่ได้เป็นแค่กองทุนธรรมดาแต่เป็นกองทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ Forex ที่ชื่อว่า axi ครับ ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ Forex ที่น่าเชื่อถือมากๆเพราะเขาเนี่ยครับมีใบอนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลหลากหลายแห่งทั่วโลกเลยครับแน่นอนครับเพราะว่าเขาเป็นกองทุนที่มีโบรกเกอร์เนี่ยเป็นตัว support ทำให้เราสามารถมั่นใจได้เลยว่ากองทุนนี้เนี่ยจะอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับโดยในวันนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในต้นคลิปเนาะว่าเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของลำดับขั้นแล้วก็เลเวลของตัว Axi Select กันครับว่ากองทุนตัวนี้เนี่ยมีขั้นกี่ขั้นนอกจากนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยเกี่ยวกับตัวของขั้นตอนการเข้าร่วมอีกรอบนึง แล้วก็เงื่อนไขครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสอบไม่ผ่านถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยครับมาเริ่มกันที่อันแรกเลยครับว่าเราจะเข้าร่วมกับตัวของ Axi Select ได้ยังไงบ้างนะครับ เท้าความนิดนึงครับว่า Axi Select คืออะไร Axi Select นะครับเป็นโปรแกรมจัดสรรกองทุนที่ออกแบบมานะครับให้เราเนี่ยไม่มีค่าสมัครสอบนะครับเราใช้เงินทุนของเราในการสอบได้เลยที่สำคัญนะครับ axi เนี่ยใจดีมากๆเพราะว่าถ้าเราสอบพลาดเนี่ยครับจะไม่มีการยึดเงินทุนเนาะเพราะว่าเงินทุนที่ใช้สอบเนี่ยครับเป็นเงินทุนของเราเองนั่นเองเราจะไม่เสียเงินก้อนนั้นไปซึ่งนี่แหละก็คือเป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยของ Axi Select นะครับโดยการที่จะเข้าร่วมขั้นตอนของ Axi Select ได้เนี่ยอันดับแรกเลยครับเราต้องสมัครสมาชิกตัวของ Axi Select ก่อนก็ลงทะเบียนโปรแกรมนะครับเปิดบัญชีซื้อขายตามปกติได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยครับให้ฝากเงินเข้าไปในบัญชีครับโดยการฝากที่ว่าเนี่ยเราต้องฝากเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการจะเข้าร่วมตัว Axi Select ได้นะครับเราต้องมีมูลค่าพอร์ตของเราเนี่ยครับแค่500ดอลลาร์เท่านั้นเองครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมุติว่าผมเลือกที่จะฝากเข้าไปแค่100ดอลลาร์นะครับจากนั้นผมเทรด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 จนกระทั่งผมมีเงินสูงถึง500ดอลลาร์ในบัญชีของผมนะครับเท่านั้นเนี่ยผมก็สามารถเข้าร่วมตัวของ Axi Select ได้แล้วนั่นเองอันนี้เห็นเนาะว่าเรื่องของเงินทุนเนี่ยเขาไม่ได้บังคับให้เราต้องฝากจำนวนเป๊ะๆเท่านั้นเราฝากแค่แบบน้อยๆแล้วเราเทรดให้จนถึงก็ได้แต่เกณฑ์นึงที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Edge Score ก่อนครับผม Edge Score คืออะไร Edge Score นะครับคือคะแนนความได้เปรียบที่เกิดขึ้นจากการคัดเลือกแล้วก็ตัดสิน4ปัจจัยสำคัญนะครับนั่นก็คือทักษะครับผมวัดว่าการสร้างกำไรของเราเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างมีประสิทธิภาพไหม ความสม่ำเสมอครับความสามารถที่จะได้กำไรอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เข้าเทรดอย่างสม่ำเสมอ ความเสี่ยงดูว่าพอร์ตของเราเนี่ยครับมีความเสี่ยงสูงหรือเปล่า และสุดท้ายครับประสบการณ์เนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นการประเมินขั้นต่ำในการพิจารณาตัวของ Age Score นั่นเอง แต่ว่าเรื่องปัจจัยเรื่องสัดส่วนนะครับว่าเขาคิดจากอะไรนะครับ อันนี้ ตัว axi ไม่ได้บอกไว้นะครับ เพราะว่าป้องกันการปั๊มคะแนนหรือการปั่นคะแนนได้อันนี้ผมเข้าใจเขาเนาะว่าเขาไม่ได้บอกละเอียดตรงนั้น แต่ว่าเขาก็บอกคร่าวๆแล้วแหละว่า4ปัจจัยที่ทำให้ Age Score เราขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้เองเนาะ พูดถึงเรื่อง Age Score นี่แหละครับ บัญชีของเรานะครับต้องมีมูลค่า 500 ดอลลาร์แล้วก็มี Age Score เนี่ยอย่างน้อย 50 คะแนนนะครับ เราถึงจะได้รับกองทุนกองทุนแรกของเรา ซึ่งนั่นก็คือ 1 ใน 6 ขั้นของกองทุน axi นั่นเองครับ ขั้นแรกเนี่ยมีชื่อว่า Seed ครับผม อย่างที่เห็นนะครับในตัวอย่างในหน้าจอตรงนี้นะครับ ระดับ Seed เนี่ยคือระดับต่ำสุด ระดับต่อจาก Seed นะครับก็คือ Incubation ขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็น Acceleration นะครับ แล้วก็ Pro Pro 500 แล้วก็ Pro M นั่นเองเนาะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับในการผ่านแต่ละขั้นเนี่ยก็จะมี 2 ส่วนครับผม ก็คือเงินทุนขั้นต่ำแล้วก็ Age Score นั่นเอง เงินทุนขั้นต่ำนะครับในแต่ละขั้นเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ เริ่มจากขั้น Seed เนี่ยคือ 500 เนาะ ขั้น Incubation ครับผม ถ้าเราขยับจาก 500 ขึ้นเป็น 1,000 ได้นะครับ แล้วก็มี Age Score นะครับขยับจาก 50 เป็น 60 เนี่ย เราก็จะปรับพอร์ตของเรานะครับจากฝั่ง Seed ไปฝั่ง Incubation ได้นั่นเอง โดย Benefit สำคัญนะครับของการสอบกองทุนใน axi เนี่ยคือ 2 อย่างครับ ตัวแรกครับคือตัวคูณเงินทุนสูงสุด ตัวที่2ครับก็คือส่วนแบ่งกำไรนั่นเองครับ ในขั้นแรกในขั้น Seed เนี่ยจะสังเกตว่าเรายังไม่ได้ Profit Sharing เนาะ แต่ว่าในขั้นที่ 2 ครับ ถ้าเราได้ขั้นที่ 2 เมื่อไหร่ เราจะได้ Profit Sharing สูงถึง 40% กันเลยทีเดียว และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือตัวของเงินทุนสูงสุดนั่นเอง เงินทุนสูงสุดนะครับคือสิ่งที่ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยครับมีมูลค่าสูงขึ้น เป็นการเหมือนการติด leverage เข้าไปในตัวของพอร์ตเรานั่นแหละ โดยจะสังเกตเห็นว่าถ้าเรามีเงินทุนตามขั้นต่ำของเขาที่เขาแนะนำนะครับ เช่น ผมเป็นพอร์ตระดับ Seed อยู่ พอระดับ Seed ของผมเนี่ยยังไม่มี profit sharing แต่เงินทุนสูงสุดที่ผมสามารถใช้ตัวคูณคูณเข้าไปได้เนี่ยคือผมสามารถใช้ตังค์ได้สูงสุดถึง 5,000 ดอลลาร์ในการใช้ทำ money management ในส่วนของ incubation เนี่ยจะเป็นส่วนที่เห็นผลได้ชัดที่สุดนะครับ ก็คือพอเราผ่านไปถึง incubation แล้วเนาะเราจะได้ส่วนแบ่ง profit sharing เนี่ยครับ 40%จากเดิมเนี่ยครับถ้าเราเทรดพอร์ตของเราเนี่ยครับขั้นต่ำของมันคือ 1,000 ดอลลาร์ใช่ไหมในขั้นของ incubation ถ้าเราเทรด incubation นะครับปกติ 1,000 ดอลลาร์เนี่ย profit sharing เนาะสมมติกำไร 10%นะครับได้ตังค์100 ดอลลาร์ กำไร100ดอลลาร์มา เราได้ sharing จริงๆ 40%ครับก็คือแค่ 40 ดอลลาร์นั่นเอง แต่ว่า ในกรณีตอนนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ตัวคูณสูงสุดเข้าไปแล้วนะครับหรือก็คือคูณเงินทุนของเราไปจาก 1,000 ดอลลาร์นะครับจะมีมูลค่าสูงถึง 10,000 ดอลลาร์ และถ้าเราได้กำไร 10,000 ดอลลาร์ 10%นะครับก็คือได้กำไร 1,100เนาะ1,000 เหรียญนะครับ เราจะได้ profit sharing เนี่ยสูงถึง 400 เหรียญเลย นี่แหละฮะก็คือจุดเด่นสำคัญของกองทุน axi นะครับ เราใช้เงินเราเป็นตัวคูณในการสอบได้เลย เทรดเองได้ตังค์ไม่พอนะครับยังได้ profit sharing เข้ามาอีกด้วยเนาะตัวต่อมาครับ พอเราขยับขึ้นไปถึงขั้น acceleration นะครับ เงินทุนขั้นต่ำของเราเนี่ยจะขยับจาก 1,000 ดอลลาร์เนาะไปเป็น 2,000 ดอลลาร์ Age score นะครับขึ้นจาก 60 เป็น 70 แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวคูณสูงสุดครับผม ขยับจาก 10 เท่าเป็น 25 เท่าเลย ในขั้นนี้ครับเราจะได้เงินทุนสูงสุดนะครับ ที่เป็นเงินทุนหลังจากตัวคูณแล้วเนี่ย 25 เท่าของเงินฝากของเราเนาะซึ่งก็จะเป็นมูลค่าสูงถึง ซึ่งถ้าสมมุติเราเอาตังเงินทุนต่ำสุดของเรานะครับ เงินทุนขั้นต่ำเนี่ยมาคูณกับตัวคูณสูงสุดเนาะเราจะได้ตังในการเทรดนะครับสูงถึง 50,000 ดอลลาร์เลยครับเป็นขนาดของกองทุนของเรา โดยการ profit sharing ในขั้นนี้นะครับจะอยู่ที่ 50%เกณฑ์การผ่านนะครับแต่ละขั้นเนี่ยก็ง่ายมากเลยเนาะจะสังเกตเห็นว่าเป้าหมายกำไรนะครับจะอยู่ที่ 5%เท่านั้นเองพอเราผ่านจากขั้น acceleration นะครับถึงขั้น Pro เมื่อไหร่ขั้นนี้แหละขั้นของจริงครับตั้งแต่ Pro ไปต้นไปครับตัวคูณจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลย อย่างในของ Pro นะครับจะขยับจาก 25 เท่าไปเป็น 100 เท่า และจาก Pro ไป Pro 500นะครับก็จะขยับจาก 100 เท่าเนี่ยเป็น 250 เท่านะครับ profit sharing ก็เหมือนกันขยับจาก 50 นะครับที่อยู่ใน acceleration เนี่ยเป็น 70%ในฝั่ง Pro เลยเห็นไหมครับว่ามันกระโดดขึ้นตั้ง 20%เลย ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับในส่วนของตัวลำดับขั้นของ Axi Select เนาะเป็น 6 ขั้นนะครับแต่ละขั้นก็จะมี Age Score เป็นส่วนสำคัญในการตัดสิน ประมาณนี้เลยฮะและในขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขั้นของ Pro M Pro M เนี่ยเราต้องมีเงินทุนขั้นต่ำในพอร์ตนะครับ 4,000 เหรียญแล้วก็ต้องมี Age Score ขั้นต่ำนะครับ 90 คะแนน ในขั้นนี้นะครับเราจะได้ตัวคูณเงินสูงสุดนะครับ 250 เท่าของเงินในพอร์ตเรา เราสามารถแบบมีเงินทุนคูณไปคูณมาเนี่ยครับจนพอร์ตของเรานะครับมีมูลค่าสูงได้ถึง 1 ล้านดอลลาร์เลย และถ้าเราเทรดอะไรในตอนนี้นะครับเราก็จะได้ profit sharing นะครับสูงถึง 90%สมมุติเราเทรดได้ 5% ของ 5% ของล้านดอลลาร์ใช่ไหมครับก็คือ 50,000 ดอลลาร์เนาะเราก็จะได้ profit sharing นะครับสูงถึง 45,000 ดอลลาร์เลยโดยในแต่ละขั้นนะครับเขาก็จะมีระยะเวลากำหนดอยู่ด้วยนะครับว่าเราจะต้องอยู่ในขั้นนี้เนี่ยขั้นต่ำกี่วัน จนกระทั่งเราสามารถขยับไปขั้นต่อไปได้ ถ้า seed เนี่ยเราต้องอยู่ seed เนี่ยอย่างน้อย 1 เดือนก่อนเนาะถึงจะขยับไปเป็น incubation ได้ จะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ขั้น incubation acceleration pro pro 500นะครับเราต้องอยู่ตรงนั้นในขั้นต่ำขั้นละ 10 วัน เพราะฉะนั้นโดยขั้นต่ำแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาในการขยับจาก seed นะครับขึ้นใน Pro M เนี่ยรอบละ 9 เดือนนะครับก็คือใช้เวลา 9 เดือนในการสอบนั่นเองเนาะขยับจากฝั่ง seed ไปเป็นฝั่ง Pro 500 แล้วถ้ามีแต่เงื่อนไขในการสอบผ่าน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสอบตกล่ะ เราจะสามารถสอบตกได้ไงบ้าง การสอบตกตัวของ Axi Select นะครับก็เหมือนกองทุนทั่วไปแหละครับคือจะมีการดอดาวนะครับมาเกี่ยวข้องเนาะก็เป็นเกณฑ์ที่จะทำให้เราสอบไม่ผ่านเนี่ยแหละครับโดยสำหรับการขาดทุนสูงสุดนะครับ จะนับตั้งแต่วันแรกที่เราขึ้นขั้นนั้นไป โดยจะห้ามขาดทุนเนี่ยครับเกิน 10%ของมูลค่าพอร์ตในวันแรกที่เราอยู่ในขั้นนั้น เช่นอะไรยกตัวอย่างเช่น วันแรกที่ผมขึ้น acceleration นะครับผมมีเงินทุนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ 5,000 ดอลลาร์สมมติละกันสมมติว่าวันที่ผมขึ้น acceleration ได้เนี่ยผมมีเงินทุนอยู่ในพอร์ตของผมเนี่ย 5,000 ดอลลาร์ใช่ไหมครับฉะนั้นแปลว่าตลอดการสอบขั้น acceleration นะครับผมไม่สามารถขาดทุนได้เกิน 500 ดอลลาร์เลยภาพไหมครับหรือถ้าเอาใหม่สมมุติวันที่ผมขึ้น Pro นะครับผมมีเงินทุนอยู่ในพอร์ตผมเนี่ยแค่ 2,000 ดอลลาร์ฉะนั้นผมจะไม่สามารถขาดทุนได้เกิน 10%ของพอร์ตในวันนั้นของผมครับก็คือตลอดการสอบขั้น Pro เนี่ยผมจะไม่สามารถขาดทุนได้เกิน 200 ดอลลาร์เลยใช่ๆและถ้าสอบไม่ผ่านขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นล่ะสำหรับ axi นะครับ axi เนี่ยใจดีมากๆนะครับในการสอบไม่ผ่าน 2 ครั้งแรกเนาะเราจะโดนลดลำดับขั้นแค่ขั้นเดียวครับผม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมอยู่ขั้น Pro แล้วครับวันนี้ผมอยู่ขั้น Pro แล้วแต่ว่าผมไม่สามารถสอบผ่านขั้น Pro ได้ผมทำกำไรไม่ได้และผมขาดทุนสูงสุด 10% นะครับพอร์ตผมจาก 2,000 เหรียญเนี่ยเหลือ 1,800 นะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยโดนลดขั้นครับผมจาก Pro ลงมาเหลือ acceleration โดนลดขั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อล่ะก็จะโดนกักตัวครับผมไม่ให้เทรดในพอร์ตกองทุนแต่ยังสามารถเทรดพอร์ตปกติได้อยู่แล้วก็ต้องโดนเก็บตัวเป็นระยะเวลา 14 วันหรือ 2 อาทิตย์ครับผมถึงจะได้กลับมาเริ่มในขั้นของ acceleration ใหม่ครับก็เทรดไปจนกว่าจะขยับขึ้น Pro ได้ครับ นี่ครั้งแรกและสมมุติว่าผมสามารถผ่าน Pro ได้แล้วแต่ผมไปตก Pro 500 อีกรอบล่ะจะเกิดอะไรขึ้นผมก็จะถูกลดจาก Pro 500เนี่ยลงมา Pro เหมือนเดิมครับนี่ครั้งที่2นะครับก็จะโดนล็อก14วันเท่าเดิมเลย แต่ว่าในครั้งที่3ครับ สมมุติว่าผมอยู่ขั้น Pro 500แล้วและผมพอร์ตนี้เนี่ยผมสอบตกไปแล้ว2รอบนะครับครั้งที่3ถ้าผมสอบตกครั้งที่3นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอร์ตของผมครับก็จะโดนล็อก14วันเหมือนเดิมครับแต่ว่าผมจะต้องกลับไปเริ่มสอบที่ระดับ Seed ใหม่เลยประมาณนี้แหละครับก็คือรายละเอียดของ axi Select นะครับว่าถ้าเราจะขยับขั้น เพิ่มระดับพอร์ตของเราเนี่ยครับเราทำยังไงได้บ้างหรือว่าถ้าเราสอบตกนะครับเราสามารถแบบแก้ตัวเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ยที่ตรงไหนได้บ้างนะครับก็สำหรับรายละเอียดในคลิปนี้นะครับที่เกี่ยวกับตัว axi Select เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สำหรับเนื้อหาของ axi Select ในวันนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับหวังว่าที่ผมพูดวันนี้เนี่ยจะทำให้คนเห็นภาพนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนสนใจอยากสมัครสอบ axi Select หรืออยากลองสอบดูนะครับก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างใต้ description ตรงนี้ได้เลยหวังว่าคอนเทนต์แบบนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมฟิลจากช่อง Sharingtrades School คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ